ท่านผู้ชมและพี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักครับขณะนี้พวกกระผมได้มาอยู่ที่สวนลองกองที่ตำบล วังใหม่อำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรี ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่มีการปลูกผลไม้มากที่สุดในภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ผลไม้หลายตัวก็ปลูกเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ จังหวัดจันทบุรีนะครับ นอกจากที่จะมีชื่อเสียงทางด้านของทุเรียน นะครับเงาะ และก็ยังมีมังคุดนะครับและก็ยังมีลองกอง นะแล้วก็ยังมีพวกใบผลอื่นอีกหลายชนิด วันนี้ผมมาอยู่กับท่านเกษตรจังหวัด จันทบุรีครับ คุณเรืองจิตพรหมสถิตนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้รับผิดชอบงานทางด้านการส่งเสริมการเกษตร ของจังหวัดจันทบุรี และก็ทางฝ่ายตลาดครับก็คือคุณลัคนา นวิโรจน์นะฮะ ซึ่งเป็นรองกรรมการบริหารอาวุโสของกลุ่ม The Mall Group นะครับวันนี้ก็ได้นำคณะนะครับมาดูเรื่องของผลไม้ภาคตะวันออกด้วย แล้วก็มาเน้นที่จังหวัดจันทบุรีเป็นสำคัญนะครับ ผมอยู่กับชาวสวนนะฮะต้องเอาทางคุณแม่ก่อนนะครับ คุณแม่ซึ่งเป็นเจ้าของสวนลองกองแห่งนี้ก็คือคุณแม่อำไพครับนะและก็คุณลูก ก็คือคุณลูกสมพรนะครับ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของการผลิตเรื่องของการตลาดนะอยากจะให้ท่านเกษตรจังหวัดจันทบุรีนะครับได้ลองเล่าให้ฟังถึงสถานการณ์ของผลไม้จันทบุรีในช่วงนี้
จังหวัดจันทบุรีเนี่ยเรามีพื้นที่ปลูกประมาณ 92,000 กว่าไร่นะคะผลผลิตรวมในปีนี้ที่คาดการไว้นะคะว่าจะออกสู่ท้องตลาดเนี่ยประมาณ 50,000 กว่าตันนะคะในขณะนี้ลองกองยัง ไม่ออกสู่ตลาดค่อนข้างน้อยนะคะจะไปออกมากในช่วง กลางๆหรือปลายมิถุนายนนะคะลองกอง ของจันทบุรีเนี่ยเราก็พยายาม ทำไม่ให้ไปชนกับทางใต้อะนะคะ คือให้หลีกเลี่ยงออกให้ได้มากที่สุดมันจะทำให้ราคาเนี่ยดีขึ้นนะคะ
คุณอำไพคุณสุพรครับ ปลูกลองกอง แล้วก็ได้ปีก่อนราคาเป็นไงบ้างฮะลองกอง
ปีก่อนก็ราคาก็ดีค่ะ
ปีก่อนได้กี่ตันนะ
ปีก่อนได้ ประมาณ6 ตันค่ะ
6 ตัน200 กว่าต้นนี่นะ
จ้ะ
ขายได้เท่าไหร่ได้ประมาณ
ก็ ประมาณที่ปีที่แล้วที่ขายลองกองก็ คิดแล้วรวมบัญชีทั้งหมดแล้วก็ได้ลองกองแสนกว่าบาทนะคะ
อ๋อฮะ200 กว่าต้นนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ต้นหนึ่งก็ 600 กว่าบาท
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
600 กว่าบาทนะ
ค่ะ
ก็ไม่เลวนะฮะ
ค่ะก็จัดว่าไม่เลวแต่ว่าปีนี้ดกกว่าปีที่แล้วอะค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะดีกว่าปีก่อน
น่าจะดีกว่าปีที่แล้ว
และการปลูกเนี่ยฮะทำลองกองมากี่ปีแล้วครับ
ก็ลองกองนี่ปลูกมาก็เข้า10 ปีนี้อะค่ะ
10 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นสวนใหม่
ก็
นะครับ
ส่วนข้างบนเนินมันจะโตฝักข้างล่างอะค่ะ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าข้างบนเนินปลูกก่อนนะคะ
อ๋อปลูกก่อนนะฮะครั้งแรกปลูกทีหลัง
ค่ะ <laughs> ข้างล่างปลูกทีหลังอะค่ะค่ะ
100 กว่าต้น แล้วก็การดูแลรักษาการใช้ปัจจัยการผลิตที่ทำให้ลองกอง มีคุณภาพแล้วก็มีผลผลิตดกเนี่ย ทางคุณอำไพมีวิธีการอย่างไรครับ
อ๋อขั้นแรกนะคะเราก็ปล่อยให้ลองกองง่าโศกค่ะจนว่าใบลองกองเหลืองอะค่ะพอใบลองกองเหลืองปั๊บเราก็ใส่ปุ๋ย สูตร18-24อะค่ะเร่งค่ะ
แล้วก็หลังจากที่ใส่หลังจากที่ ทำให้ลองกองโศกนะครับแล้วก็เริ่มเอา
ค่ะ
น้ำข้าวตามด้วยปุ๋ย
824
8-24ค่ะ
ก็แล้วแต่ขนาดว่าต้นไหนทรงพุ่มใหญ่ก็ใส่บ้างหน่อย
อ่า ค่ะ
อีกใส่อีกกี่ครั้งนะก่อนที่จะเก็บได้
ใส่สูตร10
แต่
ใส่
พอประมาณเรากะว่าลองกองเราแต่งช่อเสร็จอะไรเสร็จลองกองเริ่มเป็นลูกโตเท่าหัวนิ้วมือแล้วนะคะ
สูตร 15
ครับ
เราก็จะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ15-15ค่ะ
สูตร 15
15 15
ค่ะ
ก็ ต้นละกี่กิโลกรัมครับ
ก็ขั้นแรกเราก็ใส่น้อยหน่อยเพราะเราใส่ไปเรื่อยๆค่ะตอนขั้นแรกเราจะหว่านเราดูพุ่มถ้าพุ่มเล็กเราก็หว่านต้นละ1 กิโลกรัมแต่ถ้าพุ่มใหญ่เราก็หว่านต้นละ3 กิโลกรัมถึง5 โลกรัมค่ะ
อ๋อ
ค่ะเราจะชั่งปุ๋ยเลยค่ะ
แล้วก็15 15จนถึงช่วงไหนได้เปลี่ยนสูตรอีกไหมก่อนที่จะเก็บเกี่ยว
ไม่เปลี่ยนนะคะ
สูตรสุดท้ายแล้ว15 15 15
ค่ะ คือ 15-15นี่เราจะทำให้ลองกองอะเติบโตเป็นลูกใหญ่แล้วก็หวานด้วยอะค่ะ
อ๋อฮะ
คือเราจะเร่งผลผลิตของเขาเลยค่ะ
โอ้นี่เป็นมาตรการที่ทำเลย
ค่ะ
แล้วปุ๋ยมันมีหลายยี่ห้อของคุณอำไพคุณสมพรที่ใช้ปุ๋ย ที่มีขายจำหน่ายนี้ใช้ปุ๋ยอะไรครับ
อันนี้จะใช้ปุ๋ยม้าเงาปุ๋ยเดียวค่ะใช้มา ประมาณ15 ปีแล้วค่ะ
15 ปี
ค่ะ
ลองกองปลูกมา10 ปี
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ก็ใช้กับอะไรฮะ
ก็ใช้คือกับเงาะแล้วก็ใส่กับไอเนี่ยมังคุดอ่ะคือใส่แล้วเราจะทำให้ดินนะมันฟูค่ะ
อ๋อฮะ
แล้วก็บำรุงรากค่ะบำรุงรากคือหมายถึงว่าเวลาเราใส่ปั๊บได้7
อืม
วันเราจะมาเดินดูรากลองกองเลยค่ะ
อืม
ว่ารากลองกองนี่จะขึ้นมาเขียวไหมแต่ถ้าขึ้นมาเขียวพื้นดินเราก็คือว่าปุ๋ยตัวนี้เราจะใช้ไปตลอดแต่ถ้ารากลองกองนี่ขึ้นมาแล้วออกเป็นสีเหลืองหรือว่าสีส้มๆ
โอ้โห อืม อืม อืม
คือเราก็จะเปลี่ยนปุ๋ยใหม่ใช่ไหม
อืม
ทีนี้ว่าเรามาสังเกตดูแล้วว่าปุ๋ยที่เราใช้เนี่ยมาดูแล้วว่ารากลองกองเนี่ยมันเขียวแล้วก็ใบเนี่ยเราจะจับใบดูเลยถ้าใบเป็นมันแบบนี้นะคะ
อืม อืม
จะจัดว่าลองกองดีอะค่ะ
อ๋อฮะมีความแข็งแรงสีเขียว
มีความแข็งแรงค่ะสีเขียวค่ะ
ทำไมจึงว่าถ้าใบเป็นเงาแล้วก็สีเขียวถือว่าดีฮะ
ถือว่าดีคือว่าบำรุงค่ะ
ฮะ
กิ่งใบต้นเสร็จเลยค่ะ
ฮะ
คือปุ๋ยสูตรนี้บำรุงเสร็จเลยค่ะ
ผมก็เพิ่มเติมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ว่าใบแข็งแรงใบสีเขียวนี่มันมีคลอโรฟิลเยอะในแง่วิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปรุงอาหารได้ดี
ค่ะ
นะก็ทำให้ใช่ไหม ปุ๋ยน้ำที่ใส่ลงไปใช่ไหม
ค่ะ
สามารถที่พืชนำไปใช้ได้ดีฮะ
ค่ะ
คือลักษณะนี้มีการสังเคราะห์แสงที่ดี ก็ระบบต่างๆในพืชก็ดีอันนี้เป็นเรื่องนะผมว่าตรงนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะ แล้วก็ขายยังไงครับขายยังไงฮะ
กระซ้านี่มันอยู่ประมาณ
ก็
เอาปกติขายทั่วๆไปอะที่ปก ออกมาเก็บเกี่ยวขายที่ไหน
อ๋อขายที่ห้วยสะท้อนเนี่ยค่ะ
โอ้ขาย
เอาขายตลาดธรรมดานี่เอง
ตลาดธรรมดา
อ๋อไม่ได้มีใครมารับที่สวนเลย
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
เอาละคุณแดงต้องช่วยหน่อย
ก็อยากจะใช้โอกาสนี้เนี่ยเชิญชวนผู้บริโภคคือผู้ที่สามารถจะ คือผู้บริโภคคือผู้ที่รับประทานผลไม้ทั้งหลาย ฟังดูแล้วเนี่ยคนที่เป็นลูกค้าของในเครือเดอะมอลล์หรือที่ไหนก็แล้วแต่นะคะถ้ามาอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้เห็นสิ่งหลายอย่างเนี่ยต้องมีแนวความคิดอย่างหนึ่งว่า ปลูกแสนยากจริงๆถ้าเรามีแนวความคิดตรงนี้นิดเดียวเลยเห็นผลไม้ไทยช่วยกันซื้อจริงๆแล้วคงจะมันเป็นสิ่งที่จะช่วยปลายทางให้ดีที่สุดเพราะถ้าต้นทางทำงานหนักนะคะรัฐบาลราชการมีงบประมาณไปช่วยเหลือแต่ผู้บริโภคไม่ได้ให้ความสนใจบริโภคในสุดท้ายเนี่ยนะคะมันก็คือเหมือนกับมันไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
ครับขอบคุณนะ คือ ทาง ผมเองนะครับตอนนี้ก็มา ทำงานให้แก่องค์กรวิชาชีพการเกษตรนะฮะ ก็คือสมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทยนะฮะ แล้วก็การประชุมของสมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทยเมื่อ ครั้งที่ 2/2553 ฮะคุณเรืองจิตนะฮะประชุมเดือนกุมภาพันธ์นะ ก็มีผู้เสนอ ว่าอยากจะให้สมาคมพืชสวนนะจัดโครงการรณรงค์ให้คนไทยบริโภคผลไม้ไทยให้มากขึ้นเนี่ยนะครับ ซึ่งที่ประชุมก็มีมติ แต่สมาคมเองนะก็การขับเคลื่อนเนี่ยมันก็ยากกว่าราชการ นะครับแล้วก็ ไม่มีการขับเคลื่อนไม่ใช่ว่าไปโฆษณามีโปสเตอร์แจกอะไรแจกออกรายการสื่อต่างๆเนี่ยบางทีมันไม่ได้ผลอะ โชคดีที่ว่าทางคุณลัคนาโนก็เป็นที่ปรึกษาของสมาคมพืชสวนนะฮะแล้วก็มีตลาดรองรับนะฮะแล้วก็ทำการตลาด ทางด้านผักผลไม้โดยมหาเกษตรกรนะฮะแล้วก็ทางสมาคมก็มีเครือข่าย ก็ผมอาจจะรู้จักพี่น้องเกษตรกรนะแล้วก็มาพึ่งพาทางส่วนราชการก็คือท่านเกษตรจังหวัด ก็เลย ก็เลยถือว่าเป็นการรณรงค์ช่วยอีกส่วนหนึ่งก็คือ ผนวกนะฮะทางฝ่ายเอกชนราชการแล้วก็เกษตรกร โดยผมเองก็อยู่ราชการด้วยคุณป้านะก็ทำงานอยู่ตรงนี้ก็ยังรักเกษตรกรอยู่ และก็อาศัยกลไกสื่อมวลชนเนี่ยก็คือผมมีสื่อส่วนหนึ่งที่ผม ได้ให้การร่วมมือเขาอยู่ แล้วก็รายการโทรทัศน์นั่นก็คือส่งโลกเกษตรนี่นะครับซึ่งจะออกทุกวันอังคาร นะช่อง 5 ตั้งแต่ตี 5 ตี 5:30นะฮะเนี่ยคุณป้ากับคุณสมปองต้องเฝ้าดูแล้วรายการนี้จะออกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นะครับแล้วก็จะได้เห็นภาพ นะฮะซึ่งตรงนี้ที่ออกมาที่ว่าเป็นการขับเคลื่อน แล้วก็มีวารสาร สร้างเงินสร้างงานเรื่องราววันนี้ก็จะมีการเอาไปลงในวารสารดังกล่าว ก็โดยการสนับสนุนของเอกชนก็คือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะฮะนะก็ช่วยในการที่ทำให้ออกรายการนี้ได้อันนี้คือการขับเคลื่อนนะโดยเข้าใจไหมคนเดียวทำไม่ได้หรอก นะวันนี้เรามายืนนี่ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะ ทางส่วนองค์กรวิชาชีพเกษตรใช่ไหมส่วนราชการนะฝ่ายการตลาดและก็ตัวเกษตรกร วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับถือว่าสมบูรณ์มากนะท่ามกลางพระอาทิตย์ นะฮะ5 โมงจิตแต่ว่าโหแดดจ้าสองหน้าเต็มที่เลย ต้องขอบคุณท่านเกษตรจังหวัดเรืองจิตพรหมสถิตท่านเกษตรจังหวัดจันทบุรีนะฮะเพราะว่าโอ้โหได้พูดในครั้งแรกมาครั้งนี้โอ้โหคือฟังแล้วสบายใจนะว่าสิ่งที่รัฐบาลได้มอบหมายมาให้ทำกับถ่ายทอดสู่ พี่น้องเกษตรกรที่ชัดเจนมากเลยนะมาตรการของรัฐซึ่งตรงนี้ถ้าเรามีข้าราชการที่สามารถพูดได้ชัดเจนทำอย่างจริงจังเนี่ย ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรจะรับการแก้ไขปัญหาช่วงระยะเวลาหนึ่ง ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะคุณนำไพคุณ หนูสมพร
ค่ะ
ยังไม่แต่งงาน
ยังค่ะ
คุณนำไพเก่งมากนะแล้วก็อธิบายผมนี่มีความซาบซึ้งนะผมนี่ฟังเกษตรกรรู้เรื่อง นะแต่ต้องถ่ายทอดให้ลูกสาวเยอะๆนะเพราะว่านี่เขาจะเป็นคนรับมรดกตกทอดไป
ค่ะ
แล้วก็
แม่นี่61
61แล้วโอ้โหทำไม นะฮะผม68
<laughs>
68ฮะแล้วก็ทำ3คน
3 คนค่ะ
แล้วก็นี่ต้องเด็ดออกไปซะบ้างไงนี่แรงงานไม่พอแล้วรู้ละ นะ
คือว่าเราอยู่คนเดียว
ต้อง หลังบ้านนะครับ
หลังบ้านเป็นฟัน
พันนะฮะอยู่ไกลไปหลังบ้านเนี่ย
ไม่ไกลค่ะ
ไม่ไกล
เดี๋ยวอาจจะไปดูหน่อยนะครับ
ดูได้
ขอบคุณมากเลยนะฮะแล้ววันนี้นะครับผมขออนุญาตมอบเสื้อ2ตัว เลือกทำไมตัวเดียว
ตัวเลยครับ
ให้ใครอ่ะตัวหนึ่งจะให้คุณแม่หรือคุณลูก
เดี๋ยวมาอีกตัวเลยครับ
ครับขอบคุณมากนะครับครับเรามอบให้นะ เดี๋ยวได้อีกตัวนะครับคุณสมพรแล้วก็ต้องใส่เวลาคิดถึงพวกเราคิดตรงนั้นเรื่องภาษาที่ไปอ่านนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องราวเกษตรอยู่ที่ทั้งหมดนะของกรมส่งเสริมเกษตรก็มี วิชาการเกษตรก็มีรัฐมนตรีว่ายังไง
คือมัน
นะสถานการณ์ราคาเป็นไงอยู่ในนี้หมด
มาก
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็มีปุ๋ยให้กระสอบมาอันนี้ถุงเปล่า
เป็นสมาชิก
อันนี้
ตัวอย่าง
เป็นตุโกต้นไม้ทองคำเนี่ยต้นไม้ทองคำ นะครับขอบพระคุณมากนะครับคุณลำไพครับคุณสมพรครับขอบคุณนะขอบคุณทางเสบัตรขอบคุณแดงครับขอบคุณมาก
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่ฝนทิ้งช่วง ไม่ต้องห่วง การปลูกพืชไร่ทุกๆ ชนิด เช่นข้าวโพด ถั่วชนิดต่างๆ ใช้หมอพืชผัก พืชไร่ชนิดน้ำ ไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มี 2 สูตรให้เลือกใช้ สูตร 1 ใช้เร่งต้นเร่งใบ สูตร 2 ใช้เร่งลูก เร่งหัว ป้องกันโรค 1 ลิตร สามารถใช้ได้ถึง 10 ไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอพืชผัก พืชไร่ชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว หมอพืชผักพืชไร่บวกกรดซิลิคอน ทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด เมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว ป้องกันโรคทุกๆชนิดที่จะเกิดขึ้นกับพืชผักพืชไร่ และป้องกันแมลงได้ดีเยี่ยม เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ทำนาปลูกข้าวได้ 180 ถังต่อไร่เป็นเรื่องจริง ใช้หมอน้ำไม่กลัวแล้งร่วมกับปุ๋ยตราหมอข้าว สูตร 875 บวกธาตุรองธาตุเสริมของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด โทร 074-357727-30
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวนาไม่ต้องห่วงฝนทิ้งช่วง ใช้หมอข้าวชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มี2สูตรให้เลือกใช้ สูตร 1 ใช้เร่งต้น สูตร 2 ใช้เร่งรวงป้องกันโรค 1 ลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึง 10 ไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอข้าวชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมอข้าวบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ป้องกันหอยเชอรี่หนอนก่อทำให้ดินดีเหมือนตอนเปิดป่าใหม่ๆ เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ดีมาก ใช้แล้วข้าวไม่ล้ม เมล็ดแกร่งน้ำหนักดี ผลผลิตเพิ่ม 1-2 เท่าตัว เกษตรกรควรทดลองใช้ดู
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนปาล์มฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วง ใช้หมอปาล์มชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มี2สูตรให้เลือกใช้ สูตร 1 ใช้บำรุงต้นให้ผลผลิตเร็ว สูตร 2 แก้ปัญหาผลร่วงผลลีบ 1 ลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึง 10 ไร่ ฉีดพ่นแล้วจะทำให้ปาล์มออกผลทั้งปีคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอปาล์มชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมอปาล์มบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ใช้รักษาปาล์มกระเทยได้ผลดี ยังทำให้ต้นปาล์มออกลูกได้ทั้งปีไม่ขาดคอ เพิ่มผลผลิตปาล์มจาก 3 ตันเป็น 8 ตันต่อไร่ต่อปี เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนยางฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงสามารถเพิ่มผลผลิตได้โดยใช้หมอยางชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมี2สูตรให้เลือกใช้ สูตร 1 ใช้เร่งต้นเร่งการเจริญเติบโต สูตร 2 ใช้เร่งน้ำยางป้องกันโรค 1 ลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึง 10 ไร่น้ำยางจะเพิ่มหน้ายางจะนิ่มกรีดง่ายคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอยางชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมอยางบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้รักษาหน้ายางตายนึ่งยางอายุ 35 ปียังกรีดได้ดี มีผลผลิตเพิ่มขึ้น เมื่อก่อนใช้จอบเปลี่ยนมาใช้ถังแทน หมอยางบวกกรดซิลิคอนตราม้าเงาเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่อ้อย ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องตกใจ ใช้หมออ้อยชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มี2สูตรให้เลือกใช้ สูตร 1 ใช้เร่งต้น สูตร 2 ใช้เร่งความหวานและป้องกันโรค 1 ลิตรสามารถใช้ได้ถึง 10 ไร่
คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมออ้อยชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมออ้อยบวกกรดซิลิคอน ทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด เมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว สามารถผลิตอ้อยได้ถึง 30 ตันต่อ 1 ไร่ แถม CCS เพิ่มขึ้นมากทำให้ขายได้ราคาดี เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องกังวล ใช้หมอมันสำปะหลังชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มี2สูตรให้เลือกใช้ สูตร 1 ใช้เร่งต้น สูตร 2 ใช้เร่งหัวและป้องกันโรค 1 ลิตรสามารถใช้ได้ถึง 10 ไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอมันสำปะหลังชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมอมันบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว ปลูกเพียง 6 เดือนก็ขุดมันขายได้เลย แป้งเยอะ 15 เดือนสามารถปลูกมันได้ 2 ครั้ง เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ ฝนทิ้งช่วงไม่มีน้ำไม่ต้องห่วง ใช้หมอผลไม้ชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มี2สูตรให้เลือกใช้ สูตร 1 ใช้เร่งต้นเร่งใบ สูตร 2 ใช้เร่งดอกเร่งผล ป้องกันโรค 1 ลิตรสามารถใช้ได้ถึง 10 ไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอผลไม้ชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัว
หมอผลไม้บวกกรดซิลิคอน ทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด เมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น 1-2 เท่าตัวทำให้ผลไม้ออกนอกฤดูกาลแถมออกดอกออกผลดีเยี่ยมยังทำให้มีรสชาติหอมหวานเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
หมอน้ำเซฟซอยไม่กลัวแล้ง เกษตรกรแนวใหม่ไม่ง้อฝนใช้ได้ทั้งปรับปรุงดินและบำรุงพืช
ก็มาพบกันส่งเสริมสร้างสรรค์ให้รู้กันทั่วไทย แนะนำการเกษตรทั่วไป พืชสวนอะไรต้องเร่งรัดพัฒนา รุ่งเรืองร่ำรวยทั่วกันเกษตรกรสุขสันต์มั่งคั่งก้าวหน้า ส่งเสริมตามหลักปรัชญาเกษตรกรหัวลาพึ่งพาสมใจ